สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด เพจดังได้โพสต์ข้อความลงในเพจ โดยมีใจความว่า จ๊ะเอ๋ เปลี่ยนชื่อใหม่ให้ละกันเนาะ จากไอ้เน มาเป็นไอ้ปริ้นปรอนละกัน เอาเอาเข้าไป ไอ้เวร โยนขี้ให้นางรำเฉยเลยมึง สันดานนรกส่งมาเกิดเด้ ไม่ใช่ลูกหลานพญานาคมาเกิดหรอก เป็นลูกหลานผีห่าซาตานมาเกิด แล้วไอ้ที่มีพระบอกว่าเป็นคนที่มีบุญ เป็นลูกหลานองค์พญานาคมาเกิดน่ะ ไอ้ปริ้นปรอนบอกมันรู้ตัวคนเอาของขึ้นไปวางบนภูเขาแล้ว ชื่อพี่พิมพนา แถมบอกอีกว่าเขาถูกหวยเลยซื้อเอาขึ้นไปวางให้น้องชมพู่ แฮชแท็ก ย้ำย้ำไอ้ปิ้นปรอนบอกรู้ตัว แต่พริก นางรำหรือคนชื่อพิมพ์บอกไม่ได้เอาขึ้นไป วางตามที่ไอ้ปริ้นปรอนบอกเลย พวกเขาเอาไปวางที่โกรธกระดูกของน้องชมพู่เท่านั้นไม่ได้ขึ้นเขาเลย และมีเสียงกระซิบบอกกูว่า ไอ้พอลล่าขอนมเปรี้ยว จากยูทูบเบอร์เพราะ ยูทูบเบอร์ได้ออกไปซื้อนมเปรี้ยวจากร้าน และเผลอๆไอ้ปริ้นปรอนอีกนั่นแหละที่ขึ้นเอาไปวางเองความจริงไม่จำเป็นต้องพูดเหมือนกันทุกครั้ง ไอ้ปินปอน ไอ้ชัยพวยได้กล่าวไว้ ฮ่าฮ่าฮ่าแฮชแท็ก ขอบคุณนักสืบจากบ้าน งามไส้พูดไม่ตรงกันอีกเย้ยวเย้ยวคนชื่อพินมีหวังโดนสั่งโยกย้ายโทษฐานพูดไม่ตรงกันกับมันฮ่าฮ่าฮ่า นึกในใจอยู่แล้วน่าเห็นใจสงสารหัวอกของพ่อแม่น้องชมพู่มากๆเลยนะคะ ที่ต้องตกเป็นจำเลยสังคมด้วยน้ำ ของไอ้พอลล่าคนลวงโลกคนนี้ พ่อแม่ที่ไหนจะมาฆ่าลูกในไส้ และเป็นเด็กเล็กๆวัยกำลังน่ารักเอ็นดูเช่นนี้ ได้ลงคอ ถ้าลูกเป็นผู้ใหญ่แล้ว มาข่มเหงเอาก็ว่าไปอีกอย่าง สู้ๆค่ะ คุณพ่อคุณแม่ดวงตาสวรรค์ท่านคงรู้เห็นความจริง และลงโทษไอ้นรก รวมทั้งไอ้เดรัจฉาน ที่ห่มเหลืองในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี่แล้ว งานนี้มีเงิบ เงิบแล้วเงิบอีก จะการ่อนอะไรขนาดนั้น เดี๋ยวลายนิ้วมือออกมา ก็รู้ว่าของใคร ถึงเวลานั้นจะแถไปแบบไหนอีก ไอ้กะล่อน มีความเป็นไปได้ค่ะ ว่าคงไม่มีลายนิ้วมือให้เห็นแน่ๆ มันต้องใส่ถุงมือแน่นอนค่ะ แต่เชื่อว่า คือมันคนมันร้อนตัว แอบขึ้นตอนไหนก็ได้ มันจะอ้างว่าเปล่า เพราะยูทูบเบอร์ตามมันคงไม่ใช่ เพราะมันสั่งยูทูบเบอร์ได้ งานนี้คงเป็นมันนั่นแหละ ใช่ค่ะ คิดเหมือนกันเลย แต่มันคงจะแถได้อีกนะ มันแถแน่นอน สันดานชอบตอแหล บอกตรงๆ เกลียด นี่ล่ะสันดานมันล่ะ เพื่อนมันชอบโยนขี้ให้คนอื่น ทั้งที่ตัวมันอ่ะรู้ดี แต่โยนไปให้ใครก็ได้ จะได้พ้นตัวมัน ตอแหลมาก ไอ้หน้าไหว้หลังหลอก ริงหลอกเจ้า ชอบวางระเบิดให้คนอื่น ตัวเองถูกเสมอ ไอ้พอลล่า ไอ้ตอแหล พูดกี่ครั้งก็ไม่เหมือนกันเลย นางรำที่ชื่อพิมพ์ ที่นักข่าวเคยสัมภาษณ์ เขาบอกว่าไม่เคยขึ้น ตกลงใครกันแน่ ถ้าเป็น FC ข้างไข่จะเสพข่าวเฉพาะตอนลุงพูดว่าผมไม่ได้ขึ้น น่าจะเป็นนางรำหรือแม่ค้าหน้าบ้านผมแค่นั้น แค่นั้นจริงๆ แต่ถ้าคนอื่นที่ฉลาดคิดเป็นกลางหน่อย จะดูจนจบ ฟังคำพูดของอีกฝั่งให้ครบสองด้าน ชอบโยนขี้ให้คนอื่น แมนชิบหาย วันแรกมันบอกไม่รู้เรื่องเลย วันที่สองบอกนางรำ เขาก็ไปถามนางรำ วันที่สามบอกนางรำชื่อยุพิน แต่นางรำไม่มีใครเอาไปวาง ปากแบบนี้ยังจะมีทนายมาช่วยอีก กุละงึด ตอแหลมาก ไอ้หน้าไหว้หลังหลอก ลิงหลอกเจ้า ชอบวางระเบิดให้คนอื่น ตัวเองถูกเสมอ ที่ตอนแอบขึ้นเขาทำไมพวกยูทูบเบอร์ไม่รู้อ่ะ ไม่เห็นทำข่าวเลย ไอ้พอลล่าบอกว่านางรำขึ้น แต่นางรำบอกไม่ได้ขึ้นเด้อ พอลล่าตอแหลอีกแล้ว สติสตังไปหมดแล้ว โกหกไว้หลายเรื่อง จับต้นชนปลายไม่ถูกเลย ถอนหายใจทุกครั้งที่ให้สัมภาษณ์ โอ้ย คือถ้าเป็นมันจริงๆนะ คือสูตรอ่ะ พิสูจน์หลักฐานที่ว่ามานำของไปตรวจ จะได้เรื่องไหมวะ อยากดูน้ำหน้ามันจังเลย ยิ่งดูยิ่งเห็นความตอแหลมันมาก แม่สาวิ เขาเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน เขาย่อมต้องรู้ดีว่า ใครเป็นยังไง งั้นเขาจะบอกสงสัยลุงพรร่าหรือ กูนี่ระอาใจจริงๆกับไอ้นี่มันไม่เหนื่อยบ้างหรือไงวะ โกหกปลิ้นปล้อนหลอกลวงตอแหล แถวบ้านเรียกไอ้วอก แม่ยุพินจะโดนเหมือนบูมน้อยเปล่าวะ ไอ้นี่เลวจริงๆเอาไปไว้เองโทษคนอื่น เส้นทางโจรนางรำจะขึ้นไปทำไมวะ ไอ้นี่พูดอะไรเชื่อไม่ได้เลยนะครับ เพราะมันไม่เคยพูดความจริงสักครั้ง นี่ครับพญานาคที่มันสร้างแล้วมันเกิดมาเป็นลูกพญานาค ปิ้นปล้อนไปทั่ว นึกในใจอยู่แล้วจ้า มึงก็รู้ว่าสมองมันคิดได้แค่นั้น ตอแหลไปวันๆไอ้หน้าเหลี่ยม เอาไปวางไว้เองหรือเปล่าวะ ไอ้คนปิ้นปอนเชื่ออะไรไม่ได้สักอย่างเลย แต่ละวันแถไปเรื่อย กูไม่เสพข่าวอื่นเลยตอนนี้ เสพข่าวไอ้สองซิมกูรอดูว่า ไอ้สองซิมจะได้โรเร็กสองข้างวันไหนครับรอรุ้นค่ะ ไม่นานเกินรอใกล้จะถึงความจริงแล้วจ้ะใครทำอะไรไว้ ก็ต้องรับกรรมนั้น หนีอะไรหนีได้แต่หนีกฎแห่งกรรมไม่ได้หรอกครับ